อ้าวพญายเตี่ยมาลองมืออีกแล้ว
มือสั่นเนาะ
อือ
แรงวะ
เตี่ยครับเอิดแน่เหม็นบลักกล้องมัน
คือพญเตี้ยเรามาปั่นขี้เกียจนั่นแต่ว่าสูตรของเราเองแต่เราเอามาเฮ็ดอยู่นี่เรามีเราบ่จากใส่เครื่องเราเองเราอยากเป็น
นะครับ
อันนี้สามอิหยัง
อิหยังอ่ะ
ที่ว่าอันนี้ระเบิดใส่ปีที่แล้ว
เอา ถามพี่น้องคาแค่หรอ
ตามพี่น้องก็แค่เราญาติเราว่าเราต้องมาเอาอยู่นี่ดีกว่าแล้วว่า
โอ้อันนั้นอันนั้นเขาใส่แบบสูตรหลาย
เดี๋ยวนี่ เออว่าตอนนี้เราสิจูนให้เบิ่งของเพิ่นเพิ่นปั่นเรียบร้อยแล้วมา
อันซื่อๆว่าเด็กมอน
ปันปันเหรอ
ว่าก็สิจูนให้เบิ่งอีก นี่ครับนี่
เออ
เป็นไงครับสุดยอดบ่
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยนี่คือของทางเตี้ย
มือตั้งเตี้ยเนาะ
เออไอ้จะเคยลงเสือเดียวเอง
เนี่ยครับ มือสางเตี้ยเป็น
คือทองบ้างอัดมา
ไปอัดของสามมาพา
ไปอัดทอสามมานี่อัดมามาปั่นกับอาจารย์ลั่นนี่เราก็มาทุบผู้ใดสิมาเฮ็ดกันได้โลยี่สิบบาทบ่ได้แพงมาปั่นโลยี่สิบบาท
มา มาปันนี่
อืมแต่มาเฮ็ดก็คือเฮ็ดตรงที่ละห้าสิบโลมันคุ้ม
ก็ต้องยากครับ มีเครื่องปั้นเลย
เออ
เป็นได้ผ่านบ่ฝากติดตามครับ ฝากติดตามสร้างเตี้ยครับ
สางเตี้ยค่ายใดค่ายใด
ครับ AR
เออาน้ำเดิมเนาะ
ครับครับเออาเครื่องดื่มครับ
โอเคครับ ปีนี้จวด
จวดจวดจวด
ผสมเลยเอาไปอัดบ่
แล้วก็ไปพาบังไปอัดพาบัง
อัด ทอสองทอสาม
เนี่ย
เดี๋ยวจะมาพาบ้าง
เนี่ย
โอ้มันก็แห้งแล้วครับแบบนี้
มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
โอ้สมพอดอกบังไฟเพิ่นนี่บิน
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
โอ้เอาเปรียบหมูตัวนี้เฮ็ดแนวนี้สมพอดอกบังไฟมันจึงบินสูง นี่ อาจารย์ลั่นมันยิ้มไปเปื่อยนี่เฮ็ดสูตรเพิ่นบ่สูตรนี้เคยเฮ็ดบ่
โอ้เฮ็ดมาเบิดแล้วผู้ใดมาเฮ็ดสู่ได้หูเบิดเนาะคนมาเฮ็ดอยู่นี่มันก็หูเบิดแล้วเนาะ
บ่โอ
แล้วผู้ใดมาอยู่นี่ก็หูจักเบิด
้ย
เทพโบกขาวเทพโบกหยังหูเบิดแล้วผู้ใดก็มาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
อันนี้เป็นหนองไม้ซื้อดอกเป็นหนองไม้
ไม่แต่ปีใกล้นี่แรงเสียเหลือเกิน
หนองไม้
ปีกายมาแรง
มาแรงแล้วเอางัวไป
นี่เห็นบ่นี่ปั้นออกมาเรียบร้อย
เป็นสิบประตูเนาะ
นี่
ทุกสนาม
ปั้นมาแล้วบ่ได้ไปตับอีหยังเลยนี่นี่คือว่าปั้นละเอียดนี่นี่เครื่องโลละยี่สิบบาท
โลละยี่สิบเอาเอาเอาอัดมาแล้ว ผสมมือมาแล้วเรียบร้อย
บ่สมกันแล้วแต่ถือเที่ยวขี้เกียจมามาคู่เขาปัน
อ๋อ แต่ว่าเฮาเฮาคิดค่าปั้น
จบ ยี่สิบบาท
อ๋อ
ต่อโลหนึ่ง
คิดเครื่องปั้นยี่สิบบาทต่อโล
เออ
อ๋อครับ
เครื่องปั่นอันนี้บ่คือ ไหนผู้ใดไหนมาปั่นว่าละเอียดจิบของคนอื่นมันมีแต่มันบ่ละเอียดเพื่อนนี่แมันบ่ตะเกียไอ้ยินบ่
นะ
ของคนอื่นนี่มีแต่มันบ่ละเอียดคือตัวนี้
ครับครับครับ
อ๋อ
ของเพิ่นดีอยู่ครับ
อืม
ของเพิ่นดีอยู่
มาใส่แต่บริการเพิ่นนี่ละ
อืม
คันไผ
โลละยี่สิบบาทนี่ครับบ่ต้องไปตั้มผมเลย
เออเฮ้ยต้องการโคกนี่นี่นี่โคกตั้ม
พกกับมีพกกับมี
โอ้ยนี่นี่โคกสำเร็จรูปเพิ่นนี่โคกไฟฟ้าเพิ่น
เออ นี่พวกตอกตอกเงาเห็นบ่
ตอกก็มีครับ
โอ้ย
ตอกเงาตอกสี โอ้ มีพร้อมใส่บริการพี่น้องเด้อครับลุงหน้าอาจารย์ลั่น มาเลย
เนี่ยก็มีเพิ่นเยอะพุ่นโอ้ยตอกไปลั่น
บาดมีสุก
แม่นเบิดติ
มีสุกแนวครับ
นี่ถึงแนวนี่โคกแนวเสียวออกนี่สิโคกตั้ม
อืม โขกตามไฟฟ้าเพิ่น
อืม เดี๋ยวเสียว
สุดยอดแห้งว่ะ
ฮะ
สุดยอดแห้งว่ะ มาหมองนี้หมองเดียวครับ จบเลยครับ
แม่นนี่
มาจบที่เดียว
นี่ก็เครื่องสีริบนี่
อืม
อยากต้องการเครื่องสีออกมาเป็นแป้งนี่
โอ้
เครื่องสีเราปั้นแล้วก็ตั้มก็ยี่สิบบาทอยากตั้มก็โลละยี่สิบ
ขัน
ปั้นก็โลยี่สิบ
ขันมือใหม่มาหาอาจารย์ลั่นนี่ได้ได้สูตรเป็ดพร้อม
เออนั่นลูกศิษย์มาอีกแล้วนั่นนั่นนั่นมาแต่ไสนั่นสัมภาษณ์มึงนั่น
อ่า เออลูกศิษย์เพิ่น
เออ ครับนั่นได้หยังมาผาอาจารย์เออ
โอ้ย ลูกศิษย์อาจารย์ลั่นไม่เหรอ
มาหาอีกแล้ว
มาหาเหรอ
ย่าเด้อหลาเด้อ
สัมภาษณ์นี่ตรงมันอยู่บ้านไหนสัมภาษณ์มึง
อ๋อมามาแต่ไสหำ
บ้านน้องเต้ยอำเภอหยังอำเภอพะยุ
อำเภอพายุอ๋อใกล้ๆนี่เนาะ
นี่คือต้นเล็กมันมัน อืม
มามามาเรียนเฮ็ดโดนแล้วบ่
มาหยัง หมอก็สิมาหยังนี่
ก็คือขี้เกียจ
มาซื้อขี้เกียจอ่าเดี๋ยวได้ได้
อ๋อ โอเคครับผม
ผ่านนี้
โอ้
ไปสองบัง
เขาท่าแหงเนาะหากินง่ายโพด
เอาอีกแล้วไว้ หากินง่ายๆไปนี่ละ
เออ การเป็นผมนี่ตั้มมือหนึ่งที่แล้วบ่นี่กี่เกียร์ล่างหนึ่งนี่วัด
จวดง่ายทันใจ มาที่นี่จบที่เดียว มีทุกอย่าง
นะอันนี้ยังมาทันฮอนนี่เนาะ
บ่
ต้องต้องปั้นอีกยักรอบ
ฮอนแล้วก็ไปปั่นตัวมันเป็นกากมันแหละครับ
บัดนี้บัดนี้เฮาต้องไปไปตั้มนวดอีกบ่หรือว่าพอเลย
บ่เลยพอเลย คุ้มเอาเธอเดียว
อ๋อ
แล้วคุ้มเลย คุ้มเอาให้มันได้ในมือเจ้าของหุ่นละ
อืม
พร้อมใช้งานเลยเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
แป๊บเดียวเองแล้วเด้อ
แล้วแล้วครับ
ฮอดบ่ละ20นาที
แล้วแล้วยี่สิบโล เรียกว่าขออาจารย์ยังใส่คือเก่ามันบ่ใส่ปุ๋ยคือเก่าบ่ว่าซั่น
แม่นของ
ใส่ใส่ปุ๋ยแล้ววะ
ของเพิ่นเล่นปุ๋ยแบบรุ่นประหยัดเด้
กับปุ๋ยกับปุ๋ยตัวอ่อนต้นนี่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 เทพาตัวเขียวนี่
อืมบ่แม่นชาลีเฟสบ่
ชาลีเฟียดตัวเขียวนี่เนี่ยผสมมึงทีละ
เอออ่อนคักนั่นเนาะ
อ่อนเฮ็ดแล้วเฮ็ดหมดสองสามถุงแล้วไม่ผ่าน เห็นบ่ยังเดี๋ยวมาบวกเอาขี้เกียจของวางใส่แต่ซุมือบ่เรียนแล้ว บ่เรียนแล้วแบบนั้นบ่เรียนแล้ว เพราะว่าคนเขาซื้อไปเขาก็ไปอยากเรียนเงินเนาะ
แม่น
ต้องเฮ็ดดีสุดให้เขาเขาปีหน้าเขาต้องเอาในเขาคือเก่า
เห็นบ่ปีนั้นช่วงผมมันฮอตนั่นจุดบางใดไปก็400ออก 400แก่
เออ ตัวนี้ไม่ตัวนี้มีแต่แก่เลยดิไม่นี่แต่บ่แม่นธรรมดาไอ้400หรอกแม่น400ออกไม่ใช่450 60เลย
แม่นมันมัน
ที่เฮ็ดเฮ็ดบั้งไฟเฮ็ดจังซี่เฮ็ดลงจังซี่ซุมื้อเฮ็ดให้มันจังซี่ มันปั่นถึงว่ามันสิหัวดำๆปั่นๆไปมันก็ได้หลายคือเก่า
แม่น
อืม
สูตรสูตรสูตรหางอาจารย์เองแล้วคันลงหัววนนี่
แม่นไม่น้อยเดียวเด้น้อยเดียวกูทางอะมันสิหนาขางหนึ่งบ้างขางหนึ่งมันสิหมุนด้วยอัตโนมัติของมันเอง เพราะว่าซื้อของหลายๆค่ายไปเมืองแล้ว มันเหมือนกันหมด มันคล้ายๆกันหมดมันถูกต้องขึ้นได้ซุมือนี้ก็บ่คือเก่าแบบเขาซื้อมาเขาก็เอามาแข่งหลายบางกันเลยตามก็พอใจหลายบางเนี่ย
เฮ็ดคือเก่าแต่บ่คือเก่ากับบั้งไฟนี่แหละครับ
ทำเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม ของไฟไม่เหมือนว่าแน่นอน เอาหาตัวนี้บ่ทะเลาะออกได้นะเว้ยมือปืนแล้วไปยิงเลย
ตัวนี้เฮาเฮาเฮาพอเลยแม่นบ่นี่เฮาบ่ได้ผสมหมานแม่นบ่
สมมาแล้ว
ผสมมาแล้ว
เออ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ
แล้วมันสมจังสี่เฮาก็
ไปเอาอย่างนี้
บ่เห็นหยังเดียวมันก็ทำลายวัสดุหมด
เอาอย่างวางมา
มันเป็นเนียนเป็นละเอียดหมดไง
นี่
แต่ว่าบ่ได้ใส่คอเลตบ่ได้ใส่พวก
บ่บ่มี
แนวนั้น
อุปกรณ์จังซั่นบ่ใส่
กระทะก็อยู่หัน
อ๋อ
มีอย่างเดียวคือเล็บหมาดอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวตื่นแต่หมาดก็บ่หลายดอก
ของอาจารย์ลั่นเขาก็มีตัวไอ้ของดีของเราก็บ่ใส่แหน่
บ่
สูตรใส่สูตรมัน
เราสิใส่ให้แล้วบ่เอา
เออ
ย่านแม่งก็
ได้มันระเบิดใส่หนาเนาะ
บ่เอา
ของดี
อันนี้บออันนี้มันหน่อยแฮะ
เจ้าเจ้าใส่อันนั่นเจ้าเอาใส่อันนั่น
บอยมันล้น
เออ
มันล้น
มันหล่นกับใส่คู่ก่อนท
เจ้าก็ใส่ถังนั่นดิ
ี โอ้ยจะ
ตลาดน้อยอีกแล้ว
เราเราเทออกจากของหน่อยได้มาใส่ของใหญ่
อันซื้อไม่เด้อมาสุดหลังอย่าให้มาเห็นเลยเด้อพูดทีมลูกทีม
เนี่ย นั่นเด้อันที่เขาใส่น่ะอันแดงน่ะ
อ๋อแตก
โอ้แต่ก็ยังปิดเอาไว้เดียว
โอ้ย อันบ่จักบาท
บัดนี้บัดนี้มาฮอนนะครับ
เนาะอันบ่จักบาทเนาะ
ฮอน เสร็จแล้วเรียบร้อย
เจ้าก็เอาอันนี้เลยอันหอนมันเป็นอันนี้เลย
เออเดี๋ยวใช้ตัวนี้ละอืม
เออ เจ้าก็เอาออกใส่โตหยังพระเอาหยัง
อันนี้เพิ่นสูตรของเพิ่นเองเด้อครับอาจารย์เตี้ย
สูตรของเพิ่นเอง
เพิ่นเอามาปั่น
บ่ได้เอาจากไผครับ
ซื่อๆ
เก็บ
แต่ว่าสูตรของอาจารย์ลั่นนั่น
อันนั้นเพิ่นมีหลาย
เอออันนั้นเพิ่นมีหลายร้อยสูตรพันสูตรพุ่นไป
เพิ่นมีหลายครับ เพิ่นสามารถแก้ขี้เกียจอ่อนให้เป็นขี้เกียจแห้งได้
ทานทานเฟื่องก็มาแล้ว มีมาแล้ว
มีเหมือนครับ
ทานไม่ไฟ
เออมีเหมือนทานไม้ไผ่ปีนี้มาตกมาทานไม้ไผ่แล้ววันนี้
มีทุกทานอยู่นี่พูดก็เส้นอยู่พูดมีแต่ทาน
แต่สำหรับไผสิเล่นน้ำในสาบ่มีเด้อมื้อนี้ หมดทิศครับน้ำแห้ง
เอาอย่างว่ามาเอาติดนะ
โอ้แม่งเหม็นเอาโอ้ย
มันนี่บ่เบิ่งลูกศิษย์อาจารย์ลั่นเพิ่นสิเฮ็ดลำโต้ให้เบิ่งครับ
กีฬา
อ้าวพ่อใหญ่เตี่ยมาลองมืออีกล่ะ
เอาสูตรนี้สีใกล้ยังไงเขาก็อยู่เนี่ยเลยอยู่ใส่ถึงคือสั่นเนาะ
อื้อ
แรงวะ
อ้าวพ่อใหญ่เตี่ยมาลองมือให้เบิ่งนะครับบัดนี้
อันเรามือต้องออกเนี่ย
เอาเอาออกเด้อลูกเอาออกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุ้มคุณอีกวะเอาเลย
นี่คือ
มือของพ่อใหญ่เตี้ย
เฮ็ดแล้ว
สร้างเสียเสียเฮ็ดซับพร้อมที่
พร้อมที่
พร้อมเสียไปเข้าบ้างครับนี่ไฟต้องการความแรงบ่มีบ่แม่นปุ๋ยและขี้เกียจล้วนๆครับขี้เกียจมาบิน
เออ อุ้ยครับ
เออจ้างบ่วันนี้
เบิ่ง
เหมือนเอาเด้อครับ
เบิ่งนั่นล่ะถือใจบ่ก็ถือใจก็โทรหาสร้างเสีย
นี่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  นี่ยังบ่ทันนวดได้นี่
ยังบอลคุ้ม
ยังบ่ทันคุม
ครับ
อืม
นี่แหละครับของแท้ละครับนี่
กี่เกีย เออ
ถือใจบ่ซุ่ม
คักคักอยู่
ถือใจบ่นี่แค่แค่บ่ทันได้คุ้มเนี่ยนี่ล่ะคือว่าสุดยอดของปีนี้ก็คือคือเก่าครับ
อันนี้สูตรสูตรเพิ่นเองได้อนี่บ่แม่นสูตรจันลั่นเด้สูตรจันลั่นเพิ่นสิเฮ็ดผ้าเฮ็ดอยู่นี่
นี่ที่พาเฮ็ดแบบง่ายๆมาสั่งทานก่อนบัดนี้
เออ
อันนี้คนละอย่างกัน